Mind&Nat
ยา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 ยบัน้นี่ในเขาวงกตอีกแล้ว
เฮ ย ชายก็ก็อยู่ในเขาวงกตอีกแล้วไม่อยากมาเลยอะในเขาวงกต
ทำไมชอบอยู่เขาวงกตตลอดเลย ใช่ใช่เขาทำไมอยู่ในเขาวงกตตลอดเลยบันนี่ไม่เข้าใจจังเลยช่วยบอกหน่อย
โอ้ยทำยังไงดีถึงจะไม่ต้องมาเข้าเขาวงกตแล้วน่ะ
รู้แล้วเราก็ไปวิ่งเขาวงกตข้างล่างสิเราก็จะได้ไม่ต้องวิ่งบนเขาวงกตข้างบน
<laughs> จริงด้วยว่าแต่มันจะดีเหรอข้างล่างทั้งมืดทั้งน่ากลัวแถมไม่รู้เส้นทางมันหลอนไปหมดแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะมีตัวอะไรอยู่ข้างล่างน่ะ
ไม่รู้สิชายเกิลเราไม่เคยที่จะวิ่งไปถึงเป้าหมายเลยเห็นเขาบอกว่าข้างล่างเนี่ย มี มีอะไรสักอย่างด้วยเป็น เอ็น พี ซี อยู่เราอาจจะไปเจอเขาแล้วขอความช่วยเหลือก็ได้นะ
เฮ้ยจริงด้วยฉันลืมคิดเรื่องนี้ไปเลยเราอาจจะขอความช่วยเหลือจากคนข้างล่างได้
ใช่ไหมล่ะชายเกิล
เฮ้ย
ฉันว่าเผื่อเผื่อเผื่อไว้ก่อนไง
ก็ดีนะอย่างน้อยก็ยังมีทางเลือกน่ะ เฮ้ย
ใช่ไหมเพราะเราไม่มีทางเลือกแล้วนะ
งั้น อ่าฉันก็ว่างั้นแหละงั้นบันนี่ก่อนที่จะมีตัวอะไรออกมาเราหนีลงไปข้างล่างกันก่อนดีกว่าฉันว่า
<laughs>
ถ้าตัวอะไรออกมามันก็คงจะหาเราไม่เจอเพราะเราไปอยู่ข้างล่างเรียบร้อยแล้ว
เป็นความคิดที่ดีมากเลยชายเกิลแต่เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเราจะรอดเราต้องเอาอะไรออกมาก่อนไหมอะ
เอไฟฉาย
ดีมากเลยชายเกิลทุยไฟฉายไม่ได้สิมันไม่ได้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ป้องกันตัวเลยนะ
เอาก็ข้างล่างมันมืดนี่นางั้นฉันมีปืนเผากันพอหรือเปล่าน่ะ
เฮ้ยพอจะช่วยได้อยู่นะชายเกิลปืนเผากันเหรอ
ปืนเผากันติดไฟฉายไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งดีแฮะชายเกิลแล้วฉันจะต้องพกอะไรไปไหม
อ่าเธอมีอะไรไหมล่ะ
ฉันมีแต่ตัวกับหัวใจ
เอ่ออย่างนี้ฉันว่าไม่น่ารอดน่ะ
หมายถึงชายเกิลเหรอ
บันนี่ตั้นแหละเพราะฉันมีอาวุธครบมือแล้ว
ฉันมีชะแลงนะชายเกิลนี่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 
อ่าฉันว่าแฉลงคงไม่น่าเอาอยู่น่ะมันคงมาประชิดตัวก่อน
แล้วชายเกิลเธอรู้เหรอว่าตัวอะไรจะมาประชิดตัวก่อน
ไม่รู้ไงเพราะเราอยู่ในความมืด
ความมืด
ความมืดมันน่ากลัว
ความมืดใครกลัวความมืดบ้างอะทุกคน
ชายก็กลัว
บันนี่ไม่เห็นกลัวเลยอะ
ว้าวโอเคถ้าเธอไม่กลัวงั้นเธอลงไปก่อนเลย
บันนี่ก็แค่หลับตาก็เดินได้แล้วชายเกิลอุ้ยสบาย
แล้วเธอจะรู้ทางเหรอบันนี่
ไม่รู้ก็แค่คลำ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 ไปเพราะข้างล่างมันมืดมันก็มองไม่เห็นอยู่แล้วน่ะ
โอเคโอเค แล้วว่าแต่เธอหาอาวุธเธอได้หรือยังน่ะเธอจะถือแค่ชะแลงจริงๆใช่ไหมน่ะ
มุดธรรมดาชายเกิลจะถือแฉลงก็ได้แล้ว
โอเค
ไปข้างล่าง
go
ว้า เริ่มแล้วโอ้โหนี่มันเลือดก้อนเดิมที่เราเคยลงมาเฮ้ไฟนี่มันกระพริบใหญ่เลยนะ
เฮ้ย
มันก็แค่ไฟอะนะชายเกิลไปเรารีบไปกันดีกว่าชายเกิลจะตามฉันมาติดๆไหมเนี่ย
เออ ใช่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  ไปเลยไปเลย ว้าว
เราอาจจะเดินไปทางนี้แล้วเลี้ยวซ้าย อ้าวตันจะแล้ว
เอา ได้
โอ้ยทุกคนแค่มาตรงนี้ก็ตันแล้ว ชายเกิลเราเริ่มทางนี้ดีกว่าเราเริ่มจากไปทางนี้
ไปเลี้ยวขวา
แล้วก็เลี้ยวซ้าย ฉันว่านะขวาร้ายซ้ายดีอ่ะเราไปซ้ายดีกว่า
โอเค บันนี่เธอว่าคนที่เราจะขอความช่วยเหลือเขาจะอยู่ข้างล่างจริงๆใช่ไหมน่ะ
ฉันคิดว่าอย่างนั้นนะฉันได้ข่าวมาว่ามี เอ็น พี ซี ตั้งห้าตัวนะอยู่ข้างล่างชายเกิล
เอ๊ะฉันละสงสัยจังว่ามีใครกันมาอยู่ข้างล่างมืดๆน่ากลัวขนาดนี้
โอ้ฉันก็ไม่รู้นะชายเกิลว่าแต่ใครเนี่ยสร้างเขาวงกตในที่มืดแบบนี้เนี่ยเดินไม่ค่อยเห็นเลยว้าวว้าวนั่นไงชายเกิล
ว้าว ว้ายบันนี่เราจะขอความช่วยเหลือจากเขาได้ไหมอะเขาดูน่ากลัวมากเลย
ว้า นี่มันคนคุก ใช่ไหม
เอ๊ะเขาหายไปแล้ว
ฉันเอาปืนออกมาแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยตัวอะไรอะ
บันนี่เธอลองสะกิดเขาดูหน่อยเผื่อว่าเขาจะ สนใจเราแล้ว
สะกิดแล้ว
เอ๊ะ
เขาเงียบไปเลยนะ
เอ่อเขานิ่งเลยนะโอ้ ว้าย
ว้า ตัวอะไรนะ
บันนี่
ชายเกิลเราโดนตัวอะไรฟันน่ะ
เจ้า เจ้าผีเด็กสีชมพูเป็นหนึ่งใน เอ็น พี ซี ที่เธอพูดถึงด้วยหรือเปล่าที่เราจะมาขอความช่วยเหลือน่ะ
ฉันว่าไม่น่าใช่นะ ให้ยายชายี่เกิลเมื่อกี้ฉันเจอผีเด็กตัวที่เคยหลอกหลอนเราน่ะ
บันน ใช่ฉันจำได้ผีเด็กที่บ้านร้างน่ะ
ใช่ฉันก็จำได้ผีเด็กในบ้านร้างน่ะว่าแต่เธออยากจะลงไปอีกไหมเนี่ย
เมื่อกี้เราเพิ่งเจอ เอ็น พี ซี ไปแค่ตัวเดียวเองนะว่าแต่ผีเด็กมันรู้ได้ยังไงว่าเราอยู่ข้างล่างน่ะ
ฉันจะไปรู้เลยชายเกิลก็ผีมันทะลุได้ทุกอย่างนะ
เฮ้ยจริงด้วยนะแต่ข้างล่างยังเหลือ เอ็น พี ซี อีกตั้งสี่ตัวที่เรายังไม่รู้นะว่าเขาอยู่ไหนอ่ะเขาอาจจะเป็นผู้ช่วยเราออกไปจากที่นี่ก็เป็นได้นะบันนี่
เออจะต้องไปหาคำตอบก็ได้นะชายเกิลบันนี่เริ่มง่วงแล้วเนี่ย
เออบันนี่ ฉันว่าเพราะว่าแสงความมืดในนี้ทำให้เธอง่วงแน่ๆเลยนะ
อาจจะเป็นไปได้ชายเกิลมันอาจจะทำปฏิกิริยาสะดมะกอกไตกันแน่นอนเลย
โอ้ บันนี่เธอหาย ว้าวเฮ้ย
ชายเกิลเธอนะไม่ยอมตามฉันมาดีๆเลย ให้ตายเถอะทุกคนวันนี้ขอบ่นหน่อยชายเกิลเป็นอย่างนี้ตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไรนี้
ฉันก็จะตามติดตามติดตามติดบันนี่ตามติด
อืม โอ้ติดเกินไปชายเกิลใจติดเกินไป
อ๋อ
คิดเดินผิดทาง บันนี่จะเดินไปทางนี้ และเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย การที่เราอยู่ในเขาวงกตเนี่ย ขั้นตอนที่เราจะเดินไม่ให้หลงทางคืออะไรรู้ไหมชายเกิล
คืออะไรเหรอ
เราต้องทำสัญลักษณ์ไว้อย่างนี้เห็นปะ
ว้าว
เราก็จะได้รู้ว่าเราเดินมาทางนี้แล้วหรือยัง โอเค
โอเค
นี่พอเราจะไปมุมปุ๊บเราก็ทำสัญลักษณ์ไว้ อุ้ยนี่ไง อุ้ย เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็โดนเชือด
ฉันว่าเขาต้องโดนผีเด็กจัดการแน่ๆเลยนะ
เขาคือตัวอะไรก็ไม่รู้น่ะ บันนี่ไม่สามารถหยิบศพเขาขึ้นมาได้ เขาอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวก็เป็นได้นะทุกคน
ก็อาจจะเป็นไปได้ เขามาเจอเจ้าผีเด็กพร้อมเราเมื่อกี้ไงบันนี่
เฮ้ยเราอาจจะไปหาคนอื่นที่อยู่ในเขาวงกตนี้ต่อเพื่อหาคำตอบก็ได้
ฉันว่าอีกสี่คนเขาคงจะรอดนะ
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
เฮ้ย ถ้าเขาไม่รอดอ่ะ เราไม่มีความหวังเฮ้อ
เฮ้ยชายเกิลเบาๆ เบาๆเสียงหน่อย
เธอได้ยินอะไรเหรอ
ฉันได้ยินเสียงเดินเหมือนมาจากทางนี้
เฮ้ย เฮ้ย
ชายเกิลเธอได้ยินเสียงไหม
ฉันพยายามเงี่ยหูฟังแต่ว่าฉันไม่ได้ยินเลยนะบันนี่ สงสัยเป็นเพราะว่าเธอเป็นหูกระต่ายแน่ๆเลยนะ
ฉันว่าเขาต้องอยู่ตรงนี้แน่นอน
ฮึบ เอ๊ะ ไม่เห็นมีใครเลย
เฮ้ยทางตันชายเกิล
ฉันว่าบันนี่เธออาจจะหลอนไปเองหรือเปล่า
ตายเถอะ
คิดว่ามีเสียงฝีเท้าน่ะ
ไม่จริงชายเกิลมันมีเสียงฝีเท้าจริงๆ
เอ้ย เธอไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าฉันเป็นเสียงฝีเท้าคนอื่นใช่ไหม
ต้องทางนี้แน่นอนเลยชายเกิล
ฮึบ
โอ้ยนี่ดิ
โอ้ โอ้
กลิ่นอับเยอะมากเลยเนี่ย
อ
บันนี่หาตัวเขาไม่เจอแล้วฉันได้ยินเสียงใกล้มากเลยนะเมื่อตะกี้น่ะ
ืม เฮ้ยเอ๊ะ
ไม่ได้ยินเสียงแล้วชายเกิล
หรือว่าเราเดินห่างจากเขามากขึ้นแล้วน่ะ
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
เฮ้ยมันดูน่ากลัวไปหมดเลยฮึบ
ใช่ชายเกิลฉันไม่อยากเดินไปเลยมันดูมืดมากเลยนะข้างหน้านั่นน่ะ
เอ๊ะ
โว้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 อยู่ๆก็มีตัวผีเด็กโผล่มาชายเกิลฉันว่าเรา
เอา เลี้ยวเลยเลี้ยวด่วนเลี้ยวด่วนเลี้ยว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 ไปต่อไปต่อไปต่อ
เราเลี้ยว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 เข้าทางนี้เลี้ยวเข้าทางนี้ เลี้ยวเข้าทางนี้ไปทางไหนต่อไปทางไหนต่อชายเกิลเธออย่าขวางสิไปไปไปทางไหนต่อทางนี้ทาง
อ้าว ทางนู้น ว้าย
ไม่ชายเกิล
ฉันเจอแล
มันทางตัน้
ว
ชายเกิลมาเร็วมาเร็วเราต้องลงไปอีกรอบนะเรายังไม่เจอสี่คนที่เหลือเลย
โอ้ยไม่เอาแล้วนะบันนี่ ฉันว่านะข้างล่างมันน่ากลัวเกินไปนะมองอะไรก็ไม่เห็น ไม่รู้เลยว่าเจ้าผีเด็กจะโผล่มาตอนไหนฉันว่าปล่อยสี่คนนั้นไปเถอะ
ก็ บันนี่ไม่อยากวิ่งข้างบนเลยนะเราวิ่งในเขาวงกตทุกครั้งไปเจอกับยอดเขาวงกตเราก็ไม่เคยรอดสักครั้งหนึ่ง เฮ้ยชายก็คิดว่าครั้งนี้เราจะรอดไหมเนี่ย
เอ้ยครั้งนี้ฉันว่าเราก็คงไม่รอดหรอก
อุ้ยแต่ว่าถ้าทุกคนมากดไลค์ให้กำลังใจบันนี่บันนี่คิดว่าเราน่าจะรอดนะนี่เลยเราใช้วิธีการโกง
จริงด้วย ฮึบ
จัตปั๊บปั๊บ
เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บ
ตึ๊บปึ๊บปึ๊บอาจารย์ปั๊บนี
ใช้ก็จะหล่นไหม่นะใช้ก็จะหล่นไหมนะ
ชายเกิลเธออย่าหล่นสิเธอตลอดเลยถ้าเธอหล่นนี่เธอเป็นภาระเลยนะ
ฮึบ ฮึบ โอ้ภาระ
มาได้เปล่า
ว้าวนั่นไงฉันหล่นแล้วบันนี่ฉันได้ยินเสียง
ฉันก็ได้ยินเสียง
อ๋อ ว้ายโอ้
นั่นไงภาระชัดๆภาระชัดๆ
<laughs> เสียงมันมาจัดการฉันแล้ว
ชายเกิลเธอยังอยู่ดีไหมเนี่ยอยู่ดีไหมเนี่ย
เออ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 ตอนนี้ตอนนี้เออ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 ตอนแรกฉันก็ว่าฉันตายอย่างสงบตอนนี้ฉันไม่สงบแล้ว
อะ อยู่ดีไหม ไปด้วยกันเลยชายเกิลตัวภาระ
ว้าย
ย่าบันนี่วิ่งแบบกระต่ายกระโดดไว
ว้ายว้าวเธอทำได้ยังไงเนี่ย
ถึงแล้วทะเด
ว้าว
นี่เจ้า game master บันนี่ถึงหอคอยแล้วนะปล่อยบันนี่กับชายเกิลไปเดี๋ยวนี้นะ ไม่ปล่อยชายเกิลปล่อยบันนี่กับชายเกิลไม่งั้นบันนี่จะเหวี่ยงชายเกิลอย่างนี้ตลอดเวลาเลยนี่นี่
เออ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  ปล่อยสักทีเธอ game master ฉันก็อยากกลับบ้าน
ใช่ปล่อยสักทีเถอะ
เออ
เอาข้างล่างมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว บันนี่สองตัวเลยถ้ามันขึ้นมาข้างล่างอุ้ยเธอมันมันมันจะขึ้นมาข้างบนแล้วเธอต้องลงไปข้างล่าง
จุ๊บปุ๊บปุ๊บมาสิมาสิก็มาสิมาสิซิกแซกซิกแซกนั่นไง
เออเอออ้าว
ว้า
เออ
ก็ไม่รอดอยู่ดีนะ
ไม่ game master ก็ไม่ยอมปล่อยให้เรากลับแถมเจ้าผีเด็กก็ยังไม่ไปไหนอีก